ต้นไม้ประดับเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง สวยงาม วิวสวยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝั่งลาว ฝั่งลาว ฝั่งสะหวันนะเขต
ได้พะวงบ่รู้สึก
รู้สึกเป็นจังได๋
ตื่นเต้นขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งแล้ว
เคยได้มาอยู่บ่
บ่ บ่ บ่
เคยจักเทื่อเนาะ เป็นบุญฮอดจอดถึงแล้วบัด พอได้บอกลูกบอกหลานเนาะ
สงสัยสิแม่นมุมนั่นเนาะ ตอนนั้นเนาะ เฮามาเฮาค่อยเห็นเนาะ
แม่น อันนั้น นั่นน่ะเป็นอันน่ะแคมป์ของ ใกล้วัดใหญ่
สงสัยอยู่มุมนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเที่ยวตอนนั้น อยู่ฝั่งลาวนะ ค่อยมาเห็นนะเนาะ <coughs> ตอนนี้เฮาก็มาถึงจุดนี้เนาะ แต่ทันได้ขึ้นฮอดวัด ฮอดนั่นเนาะ ฮอดวัดพระนะ ฮอดพระมโนรม ตอนนี้เฮาก็เดินขึ้นบันไดขึ้นไปจุดชมวิวเนาะ บันไดเพิ่นก็งามเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โค้ง สวยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาฮอดพี้เฮาก็จะเห็นพระเนาะ จุดที่เฮามาเฮาอยากชมนั่นแหละ นี่เด้ บักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิแม่นจักเมตรเนาะ ฝั่งทางนี้ก็ฝั่งสะหวันนะเขต มีน้ำโขงขวางกั้น
กินแล้วเหรอ แล้วก็อยากกิน
ธรรมชาติก็คล้ายๆ บ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง คล้ายๆ บ้านเฮา มีต้นไม้ มีต้นไม้หลายๆ ต้นไม้เพิ่นประดับประดาก็สวยงาม มีดอก บ่ฮู้ว่าดอกหยังเนาะ เพิ่นตกแต่งสวยงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไปหลายคลิปวะ
มามุมนี้เนาะ มามุมทางนี้ก็สิเห็นเพิ่นเฮ็ดรูป รูปหยังวะ รูปพญานาคเนาะ อยู่จุดนี้ ม่วงไปทางโขง ทางแม่น้ำของ อยู่ทางลุ่มเนาะ ภาษาบ้านเฮากะทางลุ่มหรือว่าข้างล่าง เพิ่นก็ตกแต่งสวยงามนะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่ก็ดอกไม้สดๆ เลย บ่ฮู้ว่าดอกหยัง สีเหลืองอำลามเลย
จำไว้ว่าเขาเคยมา ได้มาอีกก็มาจำเอาก่อนเจ้าของ อันนี้สมหวัง อันนี้เนี่ย อยากได้ก้อนหินที่เราเคยมาแถวนี้ก็ติดเอาหาเรียก แล้วก็ได้มาเที่ยวหน้าเราก็มาหาเอาเอง
เฮาสิจื่อบ่ซะ
นั่นแล้วแต่ คืออยากวางไว้ คือเขาได้ดูได้เห็น คนเดียวได้ครับ เขาไม่ได้เลือก ของคนเลี้ยงดูแล้ว
แกะสลักอันหินเฮ็ดเป็นพระ
เฮ็ดเป็นพญานาค เฮ็ดเป็นพระบ่ พ่อแม่พี่น้อง
คักเนาะ
มีอาหารไทยสองอัน อาหารเวียดนามหนึ่งอัน
ก็มีเพิ่นเก็บก้อนหินมาเลี้ยง
เออ เอาได้มาปีหน้า วาสนามีปีหน้าเย็นๆ เฮาก็ได้ไม่กลับมา ไม่เฮาเบิ่งหินเฮา
หลายพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ ตั้งไว้นี่ตัวมาก็พอกับแม่ฮู้สิว่าจริงก็มา เด้อ มันตั้งไว้นี่แล้ว ครับ ก็ได้มานำกันเทื่อหน้าก็สิเห็นอยู่นะ
เออ เออ เออ
เป็นลานหินเนาะ บริเวณนี้เป็นลานหิน
ไปแก่งตะเบา ติดโขงบัดลงยางในน้ำโขงได้ โอ้ย ลงไม่ได้น้ำขึ้น
บ่เต่างอยนะ
เออ
อันนี้เขาจะเฮ็ดแบบนี้
พญาเต่าหิน เสี่ยงโชคแบบไหนเนาะ
โอ้ อธิษฐานเอา อธิษฐานเอา ก็ของเขาก็ได้ ของพี่ก็ได้
เราจะยังลองดูไหม
ต้องผ่านเนี่ย ต้องผ่าน
อธิษฐานเลย
อธิษฐานก่อน
FC แม่สาวสมหวัง
โดย
สาธุ บ่าวสโยสิได้เมียอยู่บ่เนาะ ถ้าได้เมียนี่ให้เข้า <laughs> ดูอะไร
ไม่ยากเลยหนูเอ้ย
โอ้
โอ้
เข้ากันที่ว่าได้ยังตัว
แก้มืออีก รอบสองอธิษฐานบ่ออกใจ
เอาเลย เอาบาทโลด บาทโลด เจ็ด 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 บาทโลด
ตั้งใจ เออ แสดงว่ารอบสองจังสิได้
โอ้ คือรอบสองเนาะพี่ใหญ่เนาะ
รอบสอง
โอ้ รอบที่หนึ่งก็บ่ได้เอ๊ะ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อพ่อพี่น้อง
แม่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ
จะเขียนแล้วล่ะ
แล้ว แล้ว แล้ว
เออ ตอนนี้กำลังบูชาเอาขันแล้วก็มาเขียนคำขอพรทุกคนเลย
แต่หากเขียนเป็นตัวลาวเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอ่านเป็นหรือแปลออกให้หรือบ่
บ่ยาก เพิ่นว่าอยู่ในชั้นสวรรค์หรือว่าอยู่ในเมืองพญานาคก็มี กูเกิลแปลภาษา <laughs> เด้อ เพิ่นก็มีคนลาวคนไทยคือกันแหละเนาะทุกคน เดี๋ยวเขียนคำอธิษฐานแล้วก็สิไปลอดท้องพญานาค บัดนี้จังสิมาผูกไว้เนาะ พ่อวงขอเพื่อแม่สมหวังอยู่บ่
ก็ขอเพื่อเบิดทุกคนเนาะ
โอ้
เบิดทุกคน บ่ว่าสิเป็นครอบครัวพ่อสมหวังบ่ หรือว่า FC ที่เข้ามาเบิ่งช่องครอบครัวซุมเฮาแหละ ว่าอะไรก็
จะเว้าแนวนี้ข่อยเดาออกแล้ว เจ้าในนี้ก็เดาออกแล้ว คำขอพร เอาทุกคน
ขอให้เพิ่นมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ทุกๆ ด้านเนาะ
โดย อันนี้ดูละ เฮ็ด ไป เอาไปลอดท้องพญานาคนำกันเลยเนาะ
เพราะว่าเฮาก็บ่มีหยังตอบแทนเพิ่น
โดย
มีแต่คำขอบคุณขอบคุณนะ แล้วก็คำอวยพรนะ อวยพรดีๆ มอบให้ FC ทุกๆ คนเนาะ
โดย อ่ะ ไปพ้อกันตอนลอดท้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
สาธุ ลอดท้องหรือว่าลอดท้องพญานาค
ขอให้ครอบครัวผู้ข้าจงพ้น
ต้นหางเนาะ
ไปลอดให้ครบค่ะ ไอ้ตอมลอดให้ครบ เบิดเลย เบิดเลย อ่ะ มันเริ่ม เริ่ม เริ่ม ช่องที่ ช่องที่สอง ช่องที่สอง
ลอดอีกแล้ว
ช่องที่สอง มึงเป็นพญานาคที่มึงแบบระบายสีตัวแบบนี้เลย ฮะ ยังงูไทย
ตอนนี้กำลังลอดท้องพญานาคเนาะทุกคน โดย เลขคำอันเพิ่นพาเว้าได้เนาะ
ตัวเนี้ย
กล้องมาอีกเด้ กล้องทางนู้น ทางนู้นเด้ มีบ่ หืม หืม
สุดท้ายยัง
สุดท้ายบ่
ออกมานี่
มีบ่ผู้
เหลือเปิ้นล่ะครับ
เออ ตอนนี้ผู้ข้ากำลังมาบูชาพญานาคเด้อ ผู้ข้าได้มัดแพแดงขอโชคขอลาภให้ฮั่งให้มีเด้อ ขอโชคขอลาภมัดแพแดงเนาะทุกคน เจ้าตัวเล็กก็กำลังเหนื่อย
มือมันอ่อนน้ำ
หึ เด้ของข่อย จะกะเสียบลงแล้วแหละ เสียบว่ามันสิอยู่นะ เออ เออ ไปบูชา ไปบูชาขัน
ขันปลาเลยบ่ อันนี้เนี่ย
มัด
มา มันอยากใช้เสียงลูกหนังมาอีกการเอา
เรื่องข่อย
ไป
อันใดพอใช้พอจ่ายพอเด้อ สาธุ
ใช่ของแม่สมบัติ
นี่ นี่ นี่
เออ <laughs> จื้ออีกแล้ว มัดใส่นำกันนี่เลยทุกคนเอ้ย
ขอให้คำอธิษฐานเป็นจริงเนาะ เป็นจริงเด้อ สาธุ นะ พื้น
เอ้า ก็เห็นอันนั้น
ฮะ นี่ๆ เลยนะ มีดำเนาะ สงสัยสิล้างน้ำ
ตบใส่หัว มาลูบใส่หัวลูกนะ เป็นคนหัว
โอ้ นอนอีก
อ้าว เทียนตก
มาพี่ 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 จุดอยู่ที่
โอ้
เออ ใส่พลังได้ใช่ไหม
จะจุดนี่เลย ดับแล้ว
จะเผาถ่ายังไง
ถ่าเบิ่ง <laughs> จุดนี่ก็ถ่าเบิ่งนะ
โอ้ ขอโชคขอลาภ
อนุโมทนาบุญคุณแม่วิไล ตรีกุลนะครับ บ้านดงสว่าง ตำบลห้วยบง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมทำบุญสร้างพระใหญ่
กำลังสิเดอะ กำลังสิย่างขึ้นฮะ ย่างขึ้นภูมโนรม
ฝากไว้นี่ก่อนเนาะ ลงมาจั่งเอาเนาะ
เอาดอก
ขึ้นไปบูชาก่อนเด้อ
เขียวเสมอกัน เต็มบ้านล้วนแต่เงินพุ้นเด้อ สาธุ
เขียนชื่อครับ มาแต่ไส มานำกันอยู่บ่ล่ะ มานำกันอยู่ครับ
แม่น
เดี๋ยวเขาจะเขียนให้ขึ้นมา ผู้ใดจะเขียนขึ้นมานั่งก่อนนะครับ ขึ้นมานั่งก่อน
ไปพี่ยกไปใส่เลย
ใส่เขียนผมนะครับ ชื่อเอาจากไหน ชื่อหยังครับ นายนิคม นายนิคม นิคมยังเหรอ ผมว่านะ บุรีรัมย์เนาะ ใช่ปะ อธิษฐานที่ตู้เด้อ เดี๋ยวตู้
ตอนนี้แม่สว่างกำลังสิไปบูชาพระธาตุมโนรม
มีเงินทองเพิ่นบอกว่า เพิ่นจนเพิ่นใช้มีเงินเป็นหาก็ได้ ขอตาหนึ่ง นี่คือรางวัล
ถ้วยก็ตั้งกระโตกอะ
อนุโมทนาบุญนะครับ คุณจักริกร จิตนะครับ คุณวิโรบล สุขแก้ว เสร็จลุล่วง สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ
โอ้ ตะ ดึกจ้ะ สมองดึก
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
หมดพลังแล้วปะจ๊ะ
ยังค่ะ
<laughs> สงสัยท่าจะหิวข้าวแล้ว ป๊อด ขึ้นมาฮอดตีนพระนี่ รู้สึกสีนะ
เมื่อย
โอ้ ทุกคนเอ้ย
สีเมื่อยบ่
สีเมื่อย แม่สมหวังหายใจหอบ
ขึ้นมาฮอดหม่องนี้ยังเมื่อยเท่านี้ เผื่อขึ้นฮอดเทิงขั้นไดจักแม่นจัก
พอวงกับลูก
ขั้นไดแม่นจักขั้น ไปทุกคน
แม่สมหวังใกล้น้ำที่ว่า บันไดจักขั้นเด้นี่วะ ฮะ 13
13 ขั้นไหน ขั้นนี้บ่
นี่ 13 ชั้น 2 เนาะ ชั้น 2 เลย นั่นคือฝั่งลาว เพิ่นกำลังตกแต่งและก่อสร้างเนาะ ชั้น 2 ชั้น 3
เห็นไหม
อ๋อ จักสิว่าหยังได้เนาะ บัดสำเร็จนี่แฮงสิบ่เว้าเนาะเฮ้ย ว่าสิว่าขึ้นมาฮอดก็กอดทันทีเลย บุญฮอดยอดเกี้ยว
ชั้นที่เท่าไหร่นะก็
ชั้นที่ 3 มัน
ที่ 3
แม่น
เออ มีลิฟต์ไปได้
คัน เออ แม่นอยู่
เพิ่นเฮ็ดลิฟต์เนาะ เฮ็ดลิฟต์ขึ้นเนาะ
ชั้นที่ 3
แต่บ่ฮู้ว่าจักสิมีจักชั้นเนาะ
จักขึ้นไปเบิ่ง
นี่คือชั้นที่ 3 บ่
ชั้นที่ 3 หอกำลังสิย่างขึ้นชั้นที่ 4 บัดนี้
สมบัติคือของพี่บ่
ชั้นที่ 4 พุ้น เออ พุ้นไปพุ้น
ไปพี่บ่
โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการเกิน ฮะ โอ้ย ว่าตก โอ้
บ่แม่นเนาะ
เพิ่นเฮ็ดแบบตีนเสาอิหยังอีกไว้นะ เออ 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 แม่น ชั้นที่ 4 สูงซะเหลือเกิน พี่น้องเอ้ย โอ้ย คืออยากเป็นวินช่ำชองเลยนะ ค่อยไปจนเห็นฮอดปากเซ
ค่อยเบิ่งอีกคือใกล้ๆ นี่เด้ ค่อย
อีกคือใกล้ๆ คือว่า
เด้ เดี๋ยวนั้นเฮ็ดประมาณนี้
เฮ้ย ลูก เฮ้ย เฮ้ย จับมือลูกไว้จ้ะ อย่าว่ามันตก
ดีอยู่
บ่กล้าเลย อ๋อ หม่องเฮามาแล้วบ่นั่นน่ะ ที่เฮือนลอดของพญานาคที่ได้ทุกคน มันอยู่ตรงนี้เนาะ เห็นอันที่ยาวๆ เป็นคือหนทางนะ แม่นแม่น้ำของ มันเป็นแม่น้ำของ โอ้ บ่เว้าเลย บ่กล้าส่องเลย แนมเบิ่งอย่าคือมันจะเป็นวินเนี่ยนะ ขึ้นไง ขึ้นนี่มันได้บ่กล้าบัด โอ้ย
เสียง
ว่าบ่ ฮะ สิถ่ายบ่ บ่าวยงกับบ่าวยง บ่าวชัยโยกำลังขึ้น เราจะวางตามติดไปทางนั้นคือพ่อวง อ๋อ เตอ เย็นบ่ เจ้าผู้นี้มีว่าไปนี่ชี้เพิ่นเลยนะจ๊ะ อ๋อ จะเฮ็ดแบบมือกี้นี่จะคืออันเงินกีบหัวหนามซ้ำเชยโย พ่อวงโบกมือนะ พ่อวงโบกมือนะ ผู้ขับจับมันมันเด้อลูก พา FC ขึ้นก่อนเนาะทุกคน ทางนี้ทางนี้แป๊บนึง นี่คือว่าเสานี่ตีนคือว่า ฝากไว้นี่แป๊บนึง เจ้าหน้าที่เก็บเอา สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด โอ้ย โอ้ย มันลงมา
แล้วบาด
ขึ้นมา
<laughs> นั่นคือบ่อนแม่สมหวังขึ้นเมื่อกี้เนี่ยเนาะทุกคน แม่สมหวังถ่ายใกล้จะฮอดเทิง บ่มีความสามารถถ่ายให้ FC เบิ่งได้ ขึ้นไปฮอดแล้วแข้งขาลอยขึ้นอีก แม่สมหวังย้านความสูง ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ FC เบิ่ง ทัวร์ลงมาทุกคนเอ้ย ตีนจนเย็น มือจนเย็น โดยเนาะทุกคน ฮอดหม่องนี้ ที่แม่สมหวังพาทุกคน มโนรมจบลงเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ กดแชร์ กดติดตามให้สาวแม่สมหวัง เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สบายดีเด้อ บ๊ายบาย